เรา มัวช้าอยู่ใย ลูกเสือไทยมาเร็วไวก้าวเดินไปที่หมายข้างหน้า อยู่กันคนละกองเราคือพี่น้องกัน มีความรู้สู้งานไม่หวั่นไหว มีวินัยใจเย็นเป็นมิตรคนทั่วไป อยู่แห่งไหนสุขสนุกทุกเวลา ลูกเสือ ลูกเสือ ไว้สักลูกผู้ชาย ลูกเสือ ลูกเสือ ไว้ลายท่านลูกเสือไทย รักเกียรติและวินัยแข็งแรงและอดทน เราจะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น แม้ลำบากตรากตรำก็จะทำให้สำเร็จ ทำ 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 ถ้าสัญญาว่าจะทำ เสียชีพอย่าเสียสัตย์ รักชาติให้มั่นไว้ อันนามอันเกรียงไกรพระมงกุฎทรงประทาน
โอเค ปรบมือ หลังจากที่เราได้เข้าร่วมฐานไปแล้ว ผจญภัยฐานไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะนัดหมายตอนเย็นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องประกอบอาหาร หลังจากนี้จะให้ไปจัดการตัวเองนะครับ ใครที่ เสื้อผ้าเปียกหรืออะไรหน้าเลอะอะไรไปทำจัดการตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ ตอนเย็นก็มาในชุดลำลองเหมือนกัน แล้วก็มีหมวกมีผ้าผูกคอเหมือนเดิมโอเคนะครับ
หมวกไม่ต้องครับหมวกไม่ต้องก็ได้ก่อน
หมวกไม่ต้องก็ได้
เดี๋ยวหายครับ
โอเค แต่หลังจากนี้ขอพบลูกเสือสามัญก่อนเนาะอาจจะนัดหมาย นัดหมายเรื่องของ พุ่มฉลากนะครับขบวนมาลัยอาจจะมีซูลูนะครับแต่ว่าน้องๆมีชุดเปลี่ยนไหมครับ